วันนี้ค่ะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปเปิดโฉมหน้าแฟนของแพทณปภาซึ่งเป็นตัวจริงคุณผู้ชมคะคือหลายๆคนก็มองว่าเคมีคู่นี้เข้ากันมากหล่อหน้าตี๋แล้วก็อายุห่างกันมากถึง 14 ปีค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะหลังจากที่มีการเปิดเปิดปิดปิดมานานค่ะ หลายคนก็เอ๊ยยังไงกันแน่นะคู่นี้ ในที่สุดทางด้านของแพทณปภาตันตระกูลค่ะ ก็ออกมายอมรับแล้วนะคะว่าตอนนี้คือกำลังปลูกต้นรักอยู่กับหนุ่มรุ่นน้องก็คือพีชานนท์ค่ะ อายุห่างกันถึง 14 ปีด้วยกัน แถมยังมีการเข้าได้ดีกับลูกชายอย่างนอริซิ่งด้วยนะคะ ก็คือเหมือนเขาสนิทสนมกัน feel แบบเล่นกันกับเพื่อนเลยค่ะ ซึ่งเรามักจะเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ของทั้ง 3 คนนะคะ ผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยๆค่ะ โดยทางด้านของพีชานนท์นะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุ 23 ปีค่ะ ด้านการศึกษาก็ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่ามีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอกเลยค่ะ ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยก็ไปเรียนที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่อายุ 11 ขวบเลยนะคะ แล้วก็มีการจบการศึกษาที่ Bournemouth University ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีการประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านเนี่ยไปเปิดโฉมหน้าชัดๆ หลังจากมีการเปิดตัวแฟนหนุ่มของสาวแพทณปภากันค่ะ ซึ่งในมุมของหนุ่มพีชานนท์เนี่ยตัวจริงต้องบอกเลยว่า อ่อนโยนแล้วก็อบอุ่นมากๆ ขณะที่อยู่กับน้องเรซซิ่งนะคะ หลายคนก็ไม่เคยเห็นโมเมนต์ที่แบบว่ากระโชกโฮกฮากสักครั้งเลย เป็นโมเมนต์ที่แบบว่าเข้ากันได้ดี เล่นกันสนุกสนาน แล้วเวลาแม่แพทดุเรซซิ่งหรือว่าดุอะไรอย่างเงี้ย หนุ่มพีเองก็จะคอยปกป้องตลอดค่ะ เอาเป็นว่าชานนท์ก็คือดูเหมาะกันดี แล้วก็ดูหล่อดูอบอุ่นมากๆเลยแหละค่ะ